กัญญาคนที่เราส่งไปสืบข่าว ขโมยแบบของโรงงานนู้นมาได้ละ แล้วมันยังบอกอีกนะว่านางประทูเป็นคนออกแบบจริงๆ ไม่ใช่แผนหลอกคู่แข่งของนางแพทอย่างที่พวกเราเข้าใจ
แล้วรถตู้ที่ไปส่งกัญญากลับบ้านที่ต่างจังหวัดนะคะออกไปหรือยังคะ
ออกไปแล้ว ผมก็กลัวคนโรงงานนู้นจะมาเห็นกัญญามาที่นี่พอๆกับที่คุณกลัวนั่นแหละ
ขอดูรูปที่นางประทูออกแบบหน่อยได้ไหมคะ ดูสิว่าฝีมือสาวโรงงานจะวิเศษวิโสสักแค่ไหนกัน
ปทูมันเก่งนะเนี่ยออกแบบสวยกว่าดีไซเนอร์ที่ผมจ้างมาซะอีก
แต่ตอนนี้ แบบของนางประทูอ่ะก็อยู่ในมือของเราแล้วนะคะ ถ้าของมันสวยกว่าก็เลิกจ้างดีไซเนอร์แล้วก็เอาแบบของมันเนี่ยมาเป็นผลงานของโรงงานเราแทนเลยสิคะ
ปะทู วันขอโทษ
ขอโทษเรื่องอะไรคะ
วันว่ากัญญาจะต้องเป็นคนขโมยแบบของปะทูไป เพราะตั้งแต่เช้าเนี่ยเขาตอกบัตรจนตอนนี้ก็ยังไม่ได้ตอกบัตรออกไปไหนแต่ว่าหาตัวไม่เจอ
เธอรู้ได้ยังไงว่าเป็นกัญญา
กัญญาเป็นคนใหม่ที่เพิ่งรับเข้ามามีของหายวันก็ต้องสงสัยเขาเป็นคนแรก วันก็เลยหาตัวเขาแต่หาจนทั่วก็หาไม่เจอโทรเข้ามือถือก็ปิดเครื่อง หายไปพร้อมของแบบนี้ กัญญาจะต้องเป็นคนขโมยแน่ๆ
รูปพวกนั้นเอาไปขายก็ไม่ได้ แล้วกัญญาจะเอาไปทำไมเนาะ
เอาไปดูเล่นมั้ง
โหตีสองคนเลย
แต่คนที่ตั้งใจมาสมัครเข้าโรงงานเพื่อมาขโมยรูปชุดที่พทูออกแบบเพียงอย่างเดียวเนี่ยนะมันจะเอาไปทำอะไรนอกจากเอาไปให้คนที่จ้างมันมา
โรงงานที่เป็นคู่แข่งในการประกวดอาจจะส่งกัญญามาก็ได้นะคะพี่นี
แต่การประกวดครั้งนี้มีตั้งหลายโรงงานส่งเข้าประกวด แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่ากัญญาเป็นคนของใคร
โรงงานของคุณอำพลก็ส่งด้วย สงสัยคุณอำพลน่ะจะเป็นคนจ้างถึงได้รู้ว่าโรงงานของเราอ่ะขาดช่างเย็บฝีมือเก่งๆเพราะยังไงยังไงเราต้องรับแน่นอนอยู่แล้วจริงไหมคะพี่นี
ถ้ากัญญาเป็นคนที่คุณอำพลส่งมาจริงๆป่านนี้แบบของฉันก็คงอยู่ที่คุณอำพลแล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย เราบุกไปโรงงานนู้นทวงแบบแกคืนเลยไหม
โอ้ยไม่มีประโยชน์หรอกชม ถ้าเกิดว่าแบบอยู่ที่คุณอำพลจริงๆเขาก็ไม่ยอมรับหรอก
วันประกวดก็ใกล้เข้ามาทุกที แล้วแบบที่จะใช้ตัดเสื้อผ้าก็หาย แล้วโรงงานเราจะทำไงอะ
<laughs>
ทำไมทำหน้ามุ่ยอย่างนั้นนะลูก หรือว่าจำไม่ได้ว่าแบบคราวที่แล้วมันเป็นยังไง
จำได้ค่ะ แต่ว่าคนที่ขโมยแบบไป เขารู้คอนเซปต์รู้แล้วว่าชุดแพทจะเป็นยังไง เขาก็คงจะทำชุดให้สวยกว่าเพื่อให้ชนะแพท งั้นแพทก็เลยต้องคิดคอนเซปต์ใหม่ ออกแบบชุดใหม่ให้สวยกว่าเดิม จะได้ไม่แพ้เขาไงคะคุณพ่อ
แบบเดิมคุณแพทใช้เวลาตั้งหลายวันกว่าจะทำเสร็จ แล้วนี่ต้องออกแบบใหม่ แล้วก็เหลือเวลาอีกแค่อาทิตย์เดียว คุณแพทจะออกแบบจะตัดเย็บทันเหรอคะ
การประกวดครั้งนี้เป็นโอกาสที่จะเปิดตลาดต่างประเทศ ถ้าโรงงานเราชนะ เราก็จะมีเงินหมุน แล้วโรงงานก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อการปิดตัว เพราะฉะนั้นแพทจะทำให้โรงงานส่งงานทันให้ได้ค่ะ แพทกลับก่อนนะคะคุณพ่อดึกแล้ว
อ้าวทำไมไม่นอนซะที่นี่ล่ะลูก จะได้พักผ่อนให้เต็มที่
แพทคิดถึงเพื่อนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณพ่อ ไปก่อนนะคะคุณดา
จะให้อนานไปส่งนะคะ
ห้ามขอความช่วยเหลือจากคนในบ้าน
อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะ เพราะว่าเราเนี่ยมาเยี่ยมพ่อ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่งแค่หน้าปากซอยพอนะคะ เดี๋ยวแพทเดินเข้าไปในซอยเอง ไปแล้วค่ะ
ยายแพทนี่เปลี่ยนไปมากเลยนะคุณ
ค่ะ ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะเลย
อืม
เออ ปะทู โอ้ยกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้
โห ดึกป่านนี้แล้วทำไมเพิ่งกลับมาล่ะปะทู
ฉันไปอยู่เป็นเพื่อนพ่อมา
กินข้าวมายังอ่ะ ฉันเก็บกับข้าวให้แกด้วยนะ
ขอบใจนะแต่ฉันกินมาแล้ว
เฮ้ยขนมก็มีนะฉันซื้อมาเผื่อแกทำงานดึกเผื่อแกจะหิวอ่ะ
ขอบใจมากเลยชมแต่ไม่เป็นไรฉันไม่อยากได้อะไรแล้ว พวกเธอสองคนนอนต่อเถอะ
เธอทำงานดึกๆแบบนี้ทุกวันต้องหาอะไรกินบำรุงบ้างนะปะทู
อืม
ได้
เฮ้ยปะทูแกเครียดมากเกินไปแล้วนะเว้ย พักผ่อนบ้างนะ ทำอย่างกับโรงงานเนี่ยเป็นโรงงานของแกอย่างนั้นแหละ พร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งปลุก ให้มันนอนต่ออีกหน่อย เดี๋ยวฉันไปอาบน้ำก่อนเสร็จแล้วจะไปซื้อน้ำเต้าหู้กับปลาท่องโกพอฉันกลับมาแล้วเดี๋ยวแกค่อยปลุกมันนะ
ก็ดีเหมือนกัน งั้นเธอไปอาบน้ำเถอะฉันจะได้ไปอาบต่อจากเธอ
อืม